ครับผมถ้าเกิดใครอยากเห็นหน้าค่าตากันนะครับผมก็ดูละครซิทคอมได้นะครับผม
ค่ะ ครับผม
เรื่องบ้านนี้มีรักใครได้ดูบ้างเอ่
ได้ดูไหมคะยกกันเยอะมากเลย
ย บ้านนี้มีรักได้ดูเนาะตอนนี้ย้ายมาอยู่ช่องวันแล้วนะครับบางคนสงสัยว่าเอ้ยหายไปไหนจากช่องเก้า
ครับผม อ๋อ
ตอนนี้ย้ายบ้านย้ายบ้านมาช่องวันนะครับหกโมงยี่สิบวันอาทิตย์เหมือนเดิม
จ้ะ จ้ะ เออเจอกันเวลาเดิมค่ะ
ดูได้เลยนะครับแล้วก็มีรีรันนะครับผมหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองยันเก้าโมงเช้า
อ่า
ยาว
ดูได้ตลอดเลยที่ YouTube นะครับผมดูได้ตลอดเลยครับผม
เออ อ่า รีรันกันยาวมากดีจะดูตอนไหนก็ดูนะคะอ่ะ
ครับผม ใช่
แล้วไงต่อ
ครับผมและตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่ครับผม
แต่พูดทำอะไร
อดใจรออีกนิดนึงครับผม
มีพิพิซซ่าด้วยนี่พิซซ่า
พิซซ่าครับอร่อย
พิซซ่าด้วย
เออเออ
มากเลยจริงๆอ่าจริงๆ
พิซซ่า
ฉะเชิงเทราส่งไหม
สั่งทางไหนสั่งทางไหนสั่งทางไหน
ฉะเชิงเทรา
ส่งไหม
ฉะเชิงเทราส่งถ้าสั่งยี่สิบถาดขึ้นไป
ส่ง
จะมา
สั่งสักสี่สิบถาดมาส่งให้เลยเอา
อ่าสั่งยังไงสั่งยังไงแล้วสั่งยังไง
สั่งที่เข้าไปที่นี่เลยครับไลน์นะครับผมพิมพ์ตัว at นะครับตัว A นะฮะและพิมพ์ว่า T จดสิจดจด
จะเสทุกคนอัดเสียงอยู่
T T H E B U R R O W S O U S E The Burrow House The Burrow House ครับผม
จะตั้งให้มันยาวทำไมวะ
ยาวมาก
ครับผม
ยาว
ยาวยาวเข้าใจ เดี๋ยวโพสต์รูปให้ดูแล้วกันใน
ยาว
ไอ จี ไปส่องนะ
เออ
ผม
เออ
เดี๋ยวไปโพสต์รูปให้ดู
ผมผม
อย่างนั้นจะง่ายกว่า
ผมแนะนำว่ากลับไปเปลี่ยนชื่อใหม่
ไม่เปลี่ยน
แล้วก็ให้มันสั้นๆเวลาโปรโมทจะได้ง่ายๆหน่อย
ชอบเขาชอบอันนี้ชอบอันนี้ เขาชอบอันนี้ชอบอันนี้
ชื่ออะไรดีอ่ะ
ชื่อไลน์ไม่ต้องยาวไง ชื่อชื่อแบรนด์อะไม่เป็นไรยาวได้แต่ชื่อไลน์อะสั้นๆ
เออ ชื่ออะไรชื่อว่าฮะ
เออ
น่าจะน่าจะสั้นๆดี
เอ้ย
พิมพ์ดิ
สะกดลำบากขึ้นกว่าเดิมนะคะก็อันนี้ก็
สะกด
โอ้
ติดฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับผลงานของหนูน้อยยี่สิบเก้าพูดนะ
ครับผม อ่าได้ครับผม
อ่า
วันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตของ The Star ห้านะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพูดได้แต่ซื้อบัตรไม่ได้แล้วบัตรเต็มแล้วครับผม
ค่ะ พูดได้พูดได้ว่าเดี๋ยวตามดูอาจจะมีอย่างอื่นมาให้สบายกันหรือเปล่าไม่รู้
ครับผม ใช่ใช่ใช่
ว่ากันต่อไป นะคะนี่ก็คือศิลปินของเราทุกๆท่านนะคะแล้วก็ไปดูอีกหนึ่งคนค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ย
มี
มีคนหนึ่งเหรอเนี่ยเอาไปฝากเลยฝากเลย
อะไรก่อน
เอาผมฝากด้วยกันนะฮะอย่างรวดเร็วนะครับฝากด้วยกันนะฮะหนังสือเล่มแรกของผมนะครับ
อ่าอ่า
First Time ที่ฉะเชิงเทรานะครับ
ไม่ใช่
มีทั้งหมดสิบสิบหน้าด้วยกันนะฮะมี
ไม่มี อ๋อ
ได้ได้
สารบัญเปิดมาก็ผนวด
ไม่มี
เฮ้ย
คอสาระ
ได้ดีดี
ท่าน
คอคอ
เฮ้ยดี
คุณคุณ
สาระผมกลับมา
ท้ายคุณจะไม่มีแล้วเพราะว่าตะกี้เขานายมาเร่งแล้ว
เอาเหรอ
นายบอกถ้าแพ้แชมป์ผู้ชายจะไล่ออก
ผม
เออเขาบอกให้รีบเขาบอกให้รีบว่ามา
ห้าห้าสี่สามสอง
โอ ไอ ซีครับ โอ ไอ ซี โอ ไอซี
โอซีครับผมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะถึงห้าทุ่มนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทางช่องแบงค์ชาแนลนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นไม่พอครับเออยังมีนะฮะละครเงาโศกครับตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ
ค่ะ อ้าว
on air ทางช่องวัน
เล่นเป็น
แล้วก็ตอนนี้นะครับใครที่สาเออใครที่อยากจะเปิดปาร์ตี้หรือว่าทำปาร์
อ่าอ่า อ่า